ความเห็นแก่ตัวของคน บางทีเห็นแก่ตัวทั้งที่รู้ว่าผิด เห็นแก่ตัวได้ทั้งที่รู้มันไม่ใช่ของตน เห็นแก่ตัวเพราะมักง่าย ไร้สมอง อยากได้ อยากมี ให้ใครๆเห็นว่าดี ทั้งที่รู้มันไม่ถูกต้องก็ยังจะทำ ความเห็นแก่ตัวมันน่ากลัวยิ่งนัก ทำทั้งที่รู้ว่าผิด บอกเตือนก็มึนก็ด้าน เถียง แถ เพื่อให้ตัวเองพ้นผิด ผิดก็แค่แก้ไขให้มันถูกต้องก็เท่านั้น ไม่ใช่รู้ว่าผิด แต่ยังดึงดันทำให้ถูก ฉลาดแต่ในเรื่องโง่ๆ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ดีแต่อยากได้ของชาวบ้าน ทำเพื่อต้องการให้ได้รับคำชม ว่าตัวเองเก่งและดี น่ายกย่อง บนความเห็นแก่ตัวของตัวเอง เปลือกนอกที่ใครๆมองว่าดี ภายใต้จิตใจอาจจะสกปรกฟอนเฟะ ถ้าคิดจะดูคน อย่าดูแค่เปลือก ให้สัมผัสลงลึกไปให้ถึงจิตใจ ให้ดูการกระทำบนหลักความจริง เป็นสิ่งสำคัญ มันถึงจะถูกต้อง อะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิต คำตอบคือทัศนคติ attitude เพราะมันคือวิธีการมองโลก มองปัญหา มองปัญหาที่เราเจอแต่ละวัน สิ่งเหล่านั้นเป็นก้อนหินหรือว่าขนนก ปัญหามันยังคงเป็นปัญหา แต่ขนนกหรือก้อนหินเป็นทัศนคติ ทัศนคติที่ดีช่วยให้ปัญหาไม่ขยายตัวหรือบานปลาย การมองปัญหาเป็นขนนกไม่ได้หนีปัญหา หรือมองขนาดของปัญหาไม่ถูกต้อง แต่ทำให้ไม่เป็นการเพิ่มปัจจัยใหม่ อีกตัวหนึ่งเข้าไป นั่นก็คือความกลัว เพราะความกลัวมักบดบังความคิด จนมองทุกอย่างว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเมื่อมองว่าปัญหาเป็นก้อนหิน และเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นไปไม่ได้สมใจนึก เพราะจะไม่มีการคิดและแก้ไขปัญหา จะมีแต่การบ่นและคร่ำครวญเท่านั้นเอง ขอขอบคุณบทความ Unknow เผยแพร่ Codeoflife